สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรนันท์ งั่งสำฤทธิ์ รหัส 67114190101 สาขาเคมี วันนี้เราจะพามาฟังเรื่องโครงสร้างของโลก จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะผจญภัยไปกับเราแล้วหรือยัง เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงแค่โลก แต่เราจะพาทะลุลงไปใต้พื้นดินที่ลึกที่สุดที่เรากำลังยืนอยู่ ลองจินตนาการดูสิคะว่าโลกใบนี้ไม่ใช่เพียงก้อนหินธรรมดา แต่นั่นคือลูกไฟยักษ์ที่ซ้อนกันอยู่ 5 ชั้น และวันนี้เราจะพาไปเปิดความลับเหล่านั้นกันค่ะ มาดูกันค่ะว่า ชั้นแรกสุดที่เรากำลังยืนอยู่นั้น นั่นคือเปลือกโลก ลองมองดูดีๆสิคะว่ามันบางเสียเหลือเกิน เมื่อเทียบกับขนาดโลกแล้ว มันก็แค่ผิวหนังบางๆ หรือเปลือกแอปเปิลที่ห่อหุ้มลูกไฟนั้นไว้ ชั้นนี้แม้จะเบาบาง แต่ก็เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต และเป็นที่ตั้งของทวีป ภูเขาและมหาสมุทรนั่นเองค่ะ ลึกลงไปอีกนิดค่ะ เราก็จะเจอเนื้อโลกส่วนบน ชั้นนี้เป็นของแข็ง แต่ก็มีความหนืดสูง เปรียบเสมือนยางมะตอยร้อนๆที่พร้อมจะเคลื่อนตัวช้าๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของพลังงานมหาศาลใต้พื้นโลกของเราค่ะ ดำดิ่งลงไปอีกค่ะ นี่คือเนื้อโลกส่วนล่าง ชั้นนี้ใหญ่ที่สุด เต็มไปด้วยหินหนืดที่ร้อนระอุกำลังเดือดพล่าน และหมุนวนอยู่ตลอดเวลา นี่แหละค่ะ โรงงานลับที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และผลักดันให้ทวีปต่างๆ เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ มาหลายล้านปี ใต้เท้าเรามีพลังงานมหาศาลอยู่จริงๆค่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด และนี่คือแก่นโลกชั้นนอก มหาสมุทรหลอมเหลวที่กำลังไหลวนอย่างรุนแรง และการไหลวนนี่เอง มันคือสิ่งที่สร้างสนามแม่เหล็ก ซึ่งเปรียบเสมือนเกราะป้องกันพลังงานขนาดมหึมา ปกป้องเราจากรังสีอันตรายจากดวงอาทิตย์และอวกาศ ถ้าโลกเราไม่มีสนามแม่เหล็ก โลกเราจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ สุดท้าย ลึกที่สุดคือแก่นโลกชั้นในค่ะ ชั้นนี้ร้อนที่สุด แต่กลับเป็นของแข็ง ลองคิดดูสิคะว่าความดันมหาศาลแค่ไหน ถึงทำให้เหล็กร้อนกว่าพื้นผิวดวงอาทิตย์กลายเป็นของแข็ง นั่นแหละค่ะ คือหัวใจเหล็กที่แข็งที่สุดของโลกเรานั่นเอง จากที่ฟังมาเห็นไหมคะว่าโลกของเราไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่คิด ตั้งแต่เปลือกโลกบางๆ สู่เนื้อโลกที่ขับเคลื่อนพลังงานมหาศาล ไปจนถึงแก่นโลกที่เป็นหัวใจและเกราะป้องกัน ทุก 5 ชั้นทำงานรวมกันอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อรักษาสมดุลของโลก ขอบคุณค่ะ